อยากให้เธอได้ลองไปกับฉัน อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่วันเดียว
ตอนเช้าหนูโดนแกล้งไปแล้ว หนูจะทำโพลบ้างใน ไอ จี หนู
เอาสิไหนจะทำโพว่าอะไร
มา มาเดทค่ะ ให้แฟนทำอะไรดี ข้ามมาซบเราแล้วก็โดนถีบตกน้ำ
ถีบเลยถีบเลย
<laughs> รู้เลยใช่ปะ
รู้เลย
ลอง
รู้ชะตากรรม
ลองลง สามนาทีปะ มาดูโพลกัน ข้ามมาซบเรา เลย
น่าเห็นไหมดีขอบคุณมากครับขอบคุณแฟนคลับน้องเฟรมด้วยครับถ้าผมต้องโดนถีบลงน้ำจริงๆผมจะเอาน้องเขาลงไปด้วย เป็นเราซบพี่แทนได้ไหม
ได้
อ่ะ
อื้อหือ มันขนาดนั้นเลยนะ
อุตส่าห์เตรียมตัวพร้อม
เอายัง
อ่ะซบเลย
Hey, baby, come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready.
จริงๆวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์มาด้วย
เซอร์ไพรส์อะไร
ปิดตาก่อน
เราก็มีตกใจนิดๆว่าเออจะเซอร์ไพรส์อะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะอะไรเอาอะไรมาแกล้งเราข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะ
ก็วันนี้มันจะเป็นแค่ครั้งเดียววันเดียวที่มีโอกาสจะได้ทำก็เลยคิดว่าลองทำอะไรแบบนี้ดู
<laughs> อะไรเนี่ย
สวัสดีเราลีนะเคยเจอคนกวนขนาดนี้ในชีวิตบ้างไหมสำหรับเดทในหนึ่งวันนี้ขอบคุณที่มาหาเราในรายการนะขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราได้เจอกัน
นานแล้วนะที่รอให้เธอผ่านมา
นานแล้วนะที่เธอไม่เคย ผ่านมา Waiting for you you Waiting for you you คนที่รักฉันและคอยเข้าใจ อยู่ข้างๆฉันและคอยกอดไว้ Waiting for you Waiting for you
รู้ป่ะวันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลยนะ
ครั้งแรกเหมือนกันที่มีใครมาทำอะไรอย่างนี้ให้
<laughs> รู้สึกชอบมากเลยนะโมเมนต์ของการจิกกัดกันการหยอกกันน่ะ ขอบคุณจริงๆนะ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
จริงๆวันนี้เรายังมีของที่จะให้อีกนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
What's the point of living if
โอ้น่ารักสร้อย
Tell me now and I'll stop fighting. Tell me now and
ได้มาเดทกับใครสักวันหนึ่งมันไม่แทบจะไม่มีโอกาสนี้เกิดขึ้นเลยอะ
Here without you.
แล้วก็ ขอบคุณจริงๆที่วันนี้ทำให้มีความสุข ยินดีจริงๆที่ได้รู้จักนะ
ขอบคุณเหมือนกันนะ ไม่เคยคิดว่า จะมีโอกาสได้มาทำอะไรอย่างนี้เหมือนกัน วันนั้นที่ไปถ่ายที่สตูก็ไม่คิดว่าพี่ลีจะเลือกเฟรม ก็ขอบคุณที่เลือกเฟรมในวันนั้นทำให้ เราได้มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ มันจะเป็นความทรงจำต่อไป ไม่เคยคิดว่าจะมีโมเมนต์อย่างนี้เกิดขึ้น ในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนอาจจะเห็นว่าผมอ่อนไหวง่ายมากในพวกแบบในละครในซีรีส์อย่างเงี้ยแต่ในชีวิตจริงอ่ะมันแทบจะไม่เคยแสดงออกเลย ผมซึ้งอยู่ข้างในนะ
ขอกอดหน่อย
อยากให้เธอได้ลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่ one day ขอแค่เพียงเท่านั้นฉันก็โอเคอยู่กับฉันเป็นแฟนกันแค่ one day อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่ one day
สัปดาห์หน้าถึงเวลาของหนุ่มโสดเอลดีเสียงดีปออันนบ ที่มาพร้อมขบวนขันหมากเพื่อมาขอสาวๆ
เขาอยากจะมาดูเอวของปอ
เดี๋ยวดูกันทั้งวันเลยวันนี้ จริงๆแล้วเรามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เราชอบมากแฟนเขาคือเป็นเพื่อนสนิทเราเลย
เร็ว เร็ว
เร็วมากเลย
ปิดไฟค่ะปิดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าถ้าได้ ใช้เอวร่วมกันก็น่าจะดีนะคะ
โอ้โห
เลือกสวมกอดจากด้านหลังเหมือนกันนะฮะ
ทำไม
โอ้ย